ว่าชุมชนสัมพันธ์สปปลายแล้วก็น้องๆนอกเวลาในวันนี้นะครับมีประโยชน์กับทางตำรวจหรือทางพี่ๆทุกคนเนี่ย
นะครับคณะครูอาจารย์แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับคือปืนสั้นแล้วมีใครรู้ไหมว่านะครับ ข้างในนี้จะมีลูกกระสุน
สิ่งที่สำคัญก็คือ
แต่มันเดินเร็วนะ พกอะไร ภาพยกมือหน่อยครับ
เวลาเรื่องทะเลาะวิวาทจะเอามายิงกันนะครับ
ถ้าเพื่อนบีบคอหายใจไม่ออกหน้าเขียวละ เอาไว้ตรงนี้สินะ ลงใต้ลิ้นปี่เพื่อนนะ เดิมแล้วมันก็จะปรับอวัยวะใน
ดู นั่นก็คือไม่เจ็บนะครับอย่าเงยหน้าขึ้นมองแบบนี้นะก้มตัวลง มันเข้าไหมครับมันไม่เข้า คุมอยู่ อ่าเป็นถังแบบนี้เห็นไหมกลัวไฟนะนี่เป็นสายฉีด ครับสิ่งสำ
อ่าอันนี้พวกนี้อาจจะเป็นอุปสรรคในเวลาช้าเข้าไปอีกตามองข้างหน้านะครับก้มลงสายตามองทางมองทางเดินมองทางเดิน นะครับจุดกำเนิดไฟ ดับเพลิงนะครับจำนวนสองคนสองถัง
อยู่บนนี้
ออกจากอาคารเวลานี้ครับ
รับคำสั่งก่อน ตอนนี้นักเรียนส่งเสียงดังเลย
ไฟไว้ ถ้าเกิดมันเข้ามาแบบนี้นั่นก็คือมีอากาศ
อีกอีก สะบัดสะบัดเร็วๆครับ มือเชิญครับผม อ่า เอาปรบมือหน่อย โอ้ ได้ได้เสร็จแล้ว
สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็การป้องกันอัคคีภัยในสถานที่ก็ได้